เมื่อความคิดชั่วร้ายแวบเข้ามาในหัว ความซวยจึงบังเกิด วันนี้คู่หูบัดดี้จับมือกระทำชั่ว บุกปล้นบ้านคนรวย แต่หารู้ไหมว่าบ้านหลังนั้น มีอะไรสยองซ่อนไว้อยู่
MIYUKI
หลอนตั้งแต่หน้าโหลดกันอีกแล้ว เอาละค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ เราทั้งคู่ก็มารับบทเป็นโจรมาขโมยของในบ้าน ดีไซเนอร์ชื่อดัง เหมือนเขาว่าจะเป็น เหมือนดีไซน์ตุ๊กตาหรือเปล่า ดูจากทรงใช่แหละ ใช่ เขาเขียนบอกอย่างนั้นแหละ <laughs> เหมือนมึนๆงงๆ เหมือนกับว่าตอนนี้เราจะต้องหาเงิน 30,000 ดอลลาร์ คุณม้าคะ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะคะ เราจะไม่แยกกันนะคะ เราจะเป็นโจรที่สามัคคีกันนะคะ เราจะต้องช่วยกันหาเงิน 30,000 ดอลลาร์นะคะเพื่อไปปลดหนี้นะ เพราะงั้นมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปเราไปบ้านไหน ไปฝั่งไหนก็ดี ฝั่งตุ๊กตาเลยไหม มันดู ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอกมั้ง เดินเข้ามาใกล้ๆนี่จะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่มี โอ้โห เป็น prop เฉยๆ เห็นไหม ดูดิ F ได้ F คืออะไรวะ เปิดไฟ ว้าว กด shift ได้ไหมเออ shift ไม่ได้ โอเค แสดงว่าไม่มีนี่วิ่งหนี พูดอะไร เราไปห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้ไปได้ไหมอ่ะ ไม่ได้อ่ะ ไออีกห้องหนึ่งเหรอ ไปได้ปะเอ้า เอ้า หาของเหรอ อุ้ยฝั่งห้องนี้ไปได้ ห้องนี้ไปได้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โทรได้เหรอ เงิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเอาเงิน เอาเงิน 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 โอ้โห เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ท้องร้องเกินไปนะ ไม่น่าใช่นะ ไอ้อันนี้อะไรเก็บของให้หมด เก็บให้หมด เก็บให้หมด มีอะไรขโมยได้ขโมยไปให้หมดเลย น้องๆหนูๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเผื่อไปดับไฟ ไปห้องนี้กันดีกว่า ห้องนั้นเปิดไม่ได้ ไปห้องนี้ โอ้โห ตุ๊กตาอย่างเยอะเลยค่ะ ไม่สนใจขโมยของก่อน เอ้ย เงิน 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 มันขยับ เดี๋ยวอะไรนะ อะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย มันมาได้ไงอะ ตัวนี้มาจากไหนอะตอนเปิดประตูมันอยู่แล้วเหรอ จริงเหรอ อย่าบอกนะว่าเราต้องมองเขาอะคอยมองเขาหรือเปล่า เราไม่มองนี่เราไม่มอง ออกมาก่อน ดูดิว่ามันจะทำท่ายังไง ไม่นี่โหเขาแค่ตั้งเฉยๆ มันเป็นแค่ มันขยับตาม ไม่หรอก แค่เป็นฉาก เป็นฉากไง คิดไปเองคุณมาร์คคิดไปเองอย่าทำให้เรากลัวตามสิไม่มีอะไรหรอกขโมยของกันต่อเร็วทำเงินทำเงินขโมยก่อนโอ้ย มันขโมยช้าเหลือเกิน <laughs> เมื่อกี้กระดาษอะไรเหรอคะ ไหนอยู่ไหนอ๋อกระดาษเหรอ ดูหน่อยสิฉันจะบ้าเหรอเธอกำลังมาหาฉันเธออยู่ในหุ่นเหล่านี้อะไรอะอะไรคืออยู่ในหุ่นเหล่านี้ตรงคอเฮ้ย ขยับได้ โอ้ย โอ้โหไม่มีอะไรตกใจเป็นงั้นทำให้ดูน่ากลัวไปเฉยๆที่จริงไม่ได้กลัวหรอกเปิดห้องนี้อ้าวอ๋อทะลุกันได้ ทะลุกันได้โอเค อ้าวเฮ้ยมาร์คคุณมาไปไหนอะ คุณมาร์ค โอ้โห พอเลิกเล่นมันมีกระดาษอุ้ย อย่าปิดไฟ เฮ้ยมันขยับ มันขยับคุณมาร์คปิดไฟเหรอเมื่อกี้มีตัวบังประตูเหรอเดี๋ยว เมื่อกี้คุณมาร์คปิดไฟเหรอเฮ้ยคุณมาร์คคอยมองให้หน่อยนะเดี๋ยวขอดูกระดาษแป๊บนึง ถ้วยโอ้โหตกใจแป๊บนึงนึงอ่านก่อน เขาเขียนว่าอะไร เราไม่เห็นคุณเลยอย่าได้ยินคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนครึ่งเวลาเธอถูกล็อกและคุณอยู่ในห้องของคุณทำไมหยุดการหลีกเลี่ยงนี้แล้วไปโรงพยาบาลคืออะไรวะคลิกขวาซูมได้โอ้โห เฮ้ยแล้วเขาเปิดเตาทิ้งไว้อ่ะขโมยอาหารได้ปะหิวลองดูสิ ลองดูเลย ห้องนี้ไม่น่าจะมีอย่าดันสิอย่าดันน่าจะขโมยไม่ได้มั้ง ไปห้องอื่นดีกว่าไปห้องอื่นกัน เร็วเร็ว คุณมาร์คทำไร มีของเหรอคุณมาร์คขโมยไปเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ มีไหมมีของไหม อุ้ยหลอน หมดแล้วปะ หมดแล้วแหละไปเหอะไป ไปเหอะ ไปแล้วนะ อย่านะอย่านะ เอ้า นี่มันห้องโถงนี่หว่า ใช่ไหม หมดแล้วปะไปอีกฝั่งหนึ่งปะห้องนี้เหรออุ้ย แก เฮ้ย มาไงวะเฮ้ยขยับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเต้นโชว์ <laughs> อยากโชว์ไง อยากโอ๊ย เฮ้ยคุณหาย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิ เร็วรีบเก็บของมีค่าเรารีบออกกันดีกว่าอุ้ยอุ้ย มายืนโพสอยู่บนนี้ <laughs> เซ็กซี่เลย <laughs> นางแบบนางแบบ เดี๋ยวขอเก็บถ้วยก่อน เก็บถ้วยก่อน ขโมยของก่อน วันนึงวันนึง รอแป๊บ คอยดูด้วยนะ อย่าให้มีอะไรนะ อยู่กันตั้งสองคนน่ะ เดี๋ยวคนนึงจับตุ๊กตาไว้อีกคนนึงก็ขโมยของ เคปะอุ้ยนี่อะไรอ่ะ กระดาษ อย่าหันหลังไปใส่พวกเขาอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เราห้ามหันหลังหรือเปล่า เราต้องมองเขาหรือเปล่า ใช่ปะ ถ้าเล่นคนเดียวทำไงก็ร้องไห้ไงล่ะ <laughs> ปะปะปะห้องถัดไปห้องถัดไป ห้องน้ำ เฮ้ย ห้องน้ำอันนี้ไม่มี ห้องน้ำอันนี้ไม่มีหุ่น เฮ้ย โอ้ เห็นตัวเองด้วย <laughs> คุณมาค่อยมองนะ เดี๋ยวขอมองตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บของให้ มีอะไรเก็บบ้าง มันอยู่ข้างหลัง เอาละ ต้องเก็บด้วยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย กัดฟัน โอ้โห เอ้า กุญแจหายไป เอาเก็บมาแล้ว เก็บมาแล้ว โอ้โห เอางี้เลยเหรอ ทำไงดีอ่ะ มันน่ากลัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร ไหนอะเสียงอะไร เอ้ย ไม่มี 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 ปะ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 ออกออกออกเฮ้ย หุ่นหายหมดเลย เฮ้ย หุ่นบังหน้าประตู เอ้ย ต้องเปิดประตูขวา ประตู อ๋อ เดินทะลุได้ ช่วยกันมองหุ่นอะ อุ้ย มาไงตัวเนี้ย คุณมาร์คมองซ้ายนะ เดี๋ยวดิฉันมองอ่ะคุณมาร์คมองคอยมองข้างหลัง เดี๋ยวฉันมองข้างหน้าแล้วค่อยๆเดินมากัน ค่อยๆเดิน คุณมาร์คมองหุ่นด้วย เร็วช่วยกันมองเร็วเร็วเร็ว มองหลัง มองหลังให้ด้วย มองหลังให้ด้วย ช่วยกันมอง เหลือห้องไหนเนี่ย ห้องนี้ปะห้องนี้ปะ ห้องนี้เหมือนจะยังนะ เอาไปไม่ได้อะต้องห้องนู้น โอ้โหหลายห้องเหลือเกิน คุณมาร์คมองซ้ายมอง เอ้ย คุณมาร์คมองขวา ขวา ขวา เดี๋ยวมองซ้าย มองซ้าย มองหลังให้มองให้ด้วย มองด้วย เฮ้ย ห้องนี้ อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ห้องไหนวะเนี่ย ห้องนู้นเหรอ โอ้โห ต้องผ่านศพพวกนี้ เกิดฟอน มองให้ด้วย มองให้ด้วย อย่านะ อย่านะห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยซ้ายมือ โอ้โห โคตรหลอน เฮ้ย เสียงจากไหน เฮ้ย เสียงจากไหนอ่ะ มาขวาเร็ว โอ้ย ดีนะที่ดิฉันตัดสินใจไม่เล่นคนเดียวว้าย เฮ้ย ไม่อยากนึกสภาพตอนเล่นคนเดียวจะเป็นยังไง ไฟเสียเหรอใช่ไม่ยอมเปลี่ยนไฟมานี่มาเรามาห้องนี้เนี่ย ห้องนี้ไปไม่ได้อะห้องนี้ไปไม่ได้ต้องไปฝั่งนู้นน่ะ ซ้ายมือเราไปมาหรือยัง อ๋อเดินทะลุกันได้โอเคโอเคปิดปิดปิดสรุปเราต้องผ่านหุ่นตัวนั้นว่ะเงียบเหรอนั่นสิ ทำไงดีอ่ะ ไปแล้วนะ เฮ้ยมีหุ่นมองข้างหน้าเฮ้ยมันแอบมองมันชะเง้อมองอยู่เดินไปแล้วกันเอาไงดีอ่ะจะเดินตรงไปหรือจะเลี้ยวห้องซ้าย เฮ้ยห้องซ้ายไม่มีอะไรไปตรงไปดิ โอ้โห โอ้ โอ้ โคตรเชื้อเชิญ ต้องโอ๊ย อย่าขอร้อง มองหุ่นไว้ด้วยมองมันอย่าหันหลังนะดิฉันหาของเองคุณคอยมองเขานะ เปิดห้องนี้ คุณมาร์คมองเขาก่อน มาเร็วมาเร็วที่จริงเราเอาเงินแค่นี้ก็พอก็ได้นะแล้วเราก็ออกกันอะไรเงี้ย พอแล้วมั้งไม่ต้องปล้นแล้ว เก็บก่อนกุญแจ ยกโทษให้ฉันที่รักตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายฉบับนี้ฉันต้องยืนยันว่าฉันทำอะไรเสร็จแล้วอะไรวะ ทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ อ๋อทะลุห้องนี้ได้โอเคโอเคโอเค คุณมาร์คโอ้โห มันมีของห้องนี้ด้วยเหรอไม่น่ามีปะ เห็นมีแต่หุ่นนะ ไปเราไปอีกห้องกันดีกว่าห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งมองให้ด้วยนะ ว่าว้าย ว้าย อย่า อันนี้ว่างเปล่าสถานที่ทำไมมันเหมือนสำหรับจุกเลยอ่ะคิดเหมือนกันหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยเงินคุณบักมานี่มานี่คอยดูหลังให้มองหลังให้หน่อยมองหลังให้หน่อย มันแบบว่าสถานที่มันอ๋อกดหลุดเลย มันแบบสถานที่เหมาะกับการวิ่งจุกมากเลยอะ24,000แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วคอยมองให้ด้วยนะ หาเงินก่อนหาเงินก่อนโอ้โหห้องนั้น ตุ๊กตาเต็มไปหมดเอ้าคุณมาร์คไปไหน โอ้ยอย่าทำอย่างนี้หัวใจจะวาย อุ้ยเสียง อะไรอ่ะ น่ากลัวใช่มันน่ากลัว มากคอยมองหลังให้หน่อยนำเลยเหรอ โอ้นี่ห้องเก็บไวน์ นี่ไงขโมยไวน์ขโมยไวน์เก็บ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 ออกให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด บรรยากาศมันก็บิ้วเหลือเกินนะว่าแต่เรามีพื้นที่พอในการขโมยของพวกนี้ดิเหรอมันเยอะมากเลยนะ แบกกันยังไงไหววะเนี่ย นี่ครบละครบละครบละ แบกถังด้วยเลยไหมขนาดนี้แหละ หมดแล้วปะ ต้องไปห้องขวา ขวามือนี่น่ากลัวไป คุณมาร์คมองซ้ายหน่อยนะคะ กลัวมันวิ่งมาด้านหลัง อุ้ย ไอห้องเนี้ยห้องทำตุ๊กตาดีไม่มีตุ๊กตามีแต่กุญแจ เก็บกุญแจห้องห้องไหนวะ ปะ ดิฉันออกขวานะคะ ต้องไปห้องนี้ก่อนปะแล้วค่อยไปห้องนู้น นี่ไงเงินเงินเงิน เก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อ หัวใจจะวายแล้วคุณมา โอ้ยอย่ายืนอย่างนั้นสิมาขยับมาก่อน หมดหรือยังอันนี้อะไรอ่ะ ฉันไม่ต้องการมันตอนนี้มันคืออะไรอ่ะคุณมาร์คมาช่วยดวงหน่อยมันน่าจะมีผลกับตอนช่วงท้ายๆเกมหรือเปล่ามันใช้คำว่าฉันไม่ต้องการมันตอนนี้อ่ะ ใช่ไหมมันเหมือนเป็นไฟหรืออะไรหรือเปล่าจำไว้นะช่วยกันจำนะช่วยกันจำนะดิฉันจำไม่ได้นะดิฉัน สมองแบบ น้อยนิดน่าจะไฟเอาห้องนี้ไม่ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปห้องนี้ไม่ได้อะต้องไปห้องไหนอะ ไป ออกทางเข้าปะ ออกทางที่เข้ามา ทางนี้ปะวะใช่ ได้ยินเสียงเหมือนเดินเลยอะ ได้ยินเสียงตอแต่อุ้ยหุ่นเดิมตกใจคุณมาร์คมองหลังให้ด้วยเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมา เปิดอุ้ย อีเจนี่เป็นใครอะมองก่อน ทักทายกันไหม เฮ้ย มาดาม รอบนี้มาเป็นชุดเลยอะขโมยชุดหรือเปล่าเขาให้เราขโมยชุดหรือเปล่าคุณมาร์คมองหลังให้หน่อยนะฮะ เขาจะให้ มันมีด้าม อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เหรอ ไม่ให้ขโมยชุดอ่ะ ประตูไหนวะเนี่ยออกขวาออกขวานี้แล้วกันมาเร็วมาเร็วมาเร็วปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย เหลือห้องไหนห้องขวาปะห้องขวานี้ยังไม่ไป ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร อ๋อนี่ห้องมาดามห้องมาดามปิดดีแล้ว น่ากลัวจัดเลยอะมองหลังให้ด้วยนะ ขโมยของก่อนแป๊บหนึ่งไอ้ไข่พวกนี้มันคืออะไรเนี่ยอย่าดันกันสิอุ้ยมีแมงเต่าทองอยู่ตรงนี้ด้วยกลัวนี่กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆมองให้ก่อนนะ อย่านะอย่านะขโมยทีละอย่างก่อน เต่าทองเอ้ยหาที่หลบซ่อนเฮ้ยหลบซ่อนจากไหนวะ ฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะเธอขับรถอะไรวะชีต้องการให้ทำตุ๊กตาขึ้นมาใหม่วันหนึ่งฉันไม่สามารถเอามันและฉันวางยาพิษลงหนูลงในอาหารกลางวันของเธอและทำหุ่นจากเธอ คือเอาอีเจชิปแล้วอีเจเข้ามาหาที่หลบซ่อนซ่อนจากไหนอะซ่อนตรงไหนอะฮัลโหลเราไปซ่อนตรงไหนได้อะมีกระดาษข้างเตียงจริงเหรออุ้ยมองให้หน่อยนะขอร้อง เฮ้ยอะไรอะอยู่ๆก็เห็นฉากเมื่อกี้คุณมาร์คเห็นหรือเปล่าฉากแบบเหมือนอยู่บนโต๊ะกินข้าวอันนี้อะไรอะและตอนนี้ลูกเกดเหล่านี้ออกไล่ฉันไปโปรดระวังตุ๊กตาเหล่านี้คืออะไรลูกเกดวะ กด E ยังจะขโมยของขโมยของไม่ได้แล้วของเต็มแล้วพอแล้วเก็บอีกอย่างนึงก็ได้อะว่าแต่เมื่อกี้ที่เราออกมาเหมือนไอ้เจ๊มันบังอยู่ในห้องหรือเปล่ามันมีตู้เสื้อผ้าลงไปอยู่ตรงนู้นก่อนปะเผื่อจะแอบได้ช่วยกันมองก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยว้ายหุ่นโอ้โหมองหุ่นก่อนระวังคุณมาร์ค เนี่ยมันมีตู้เสื้อผ้าตรงเนี้ย แอบได้ปะ ไม่เอ้ยอะไรอะเปิด เฮ้ยมีตู้เซฟด้วย ไปไหนวะ ลงไปที่ชั้นใต้ดินแล้วตรวจสอบแผงไฟฟ้าชั้นใต้ดินคือตรงไหนวะใช่ห้องที่เป็นหมักไวน์ปะแถวนั้นมันดูน่าจะมีแบบแผงไฟสุดเลยไหมห้องนั้นมีฟิวไฟเออใช่เราต้องไปเอาฟิวไฟตรงนั้นหรือเปล่า แล้วไปทางไหนวะเนี่ยแป๊บหนึ่งหลงทางอยู่ ต้องไปทางซ้ายปะชิดซ้ายโอเคช่วยกันมองนะช่วยกันมองนะอย่าให้มันมานะ อุ้ยมืดมาก มืดตื้อๆห้องไหนอะห้องไหนซ้ายปะ เออห้องซ้ายซ้ายซ้าย มาปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย ห้องทางไหนวะห้องซ้าย ไปเอาฟิวก่อนฟิวอยู่ตรงไหน เวรกรรมละมืดมาก โอ้ยโคตรมืดตรงริมนุ่นป้าจำได้คุ้นๆ อุ้ย จำได้อยู่มันอยู่ตรงเฮ้ยเสียง อุ้ย นี่ไงนี่ไงฟิวฉันไม่ต้องการมาตอนนี้ไม่ต้องการก็บ้าแล้วไฟดับอ่ะอย่าบอกว่าเราต้องไปแผงไฟก่อนแล้วแผงไฟอยู่ตรงไหนอะ ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้อะ คุณมาร์คเดินตามติดหลังสิกลัว มองไม่เห็นรู้สึกไม่อุ่นใจเลยอุ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยมองหลังให้ด้วยนะอะไรอะ มันคานด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้มันไม่เปิดไว้นี่เนี่ยอันนี้คืออะไรกดอ๋อปิดเปิดเหรอ ใช่ไหม อ้าว กดไปแล้วโอ้มันเปิดเอง คือมันเปิดเองเหรอ ลงมาเป็นเพื่อนหน่อยสิเร็วๆอย่าทำให้ โอ๊ย อะไรอะ ชวนมาให้อุ่นใจนะเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนเล่นคนเดียวเลยอะ อย่าทำอย่างนี้สินี่อะไรทำไมมืดตื้อๆช่วยกันมองหน่อย คุณมาร์คมองคุณมอก <laughs> คอยมองขวาให้ด้วยนะอุ้ย ตุ๊กตา จ้องตุ๊กตาให้หน่อย จ้องตุ๊กตาให้หน่อย อันนั้นอะไรเนี่ยตรงนั้น สุดแล้วโอเคสุดตรงนี้สุดไม่มีอะไรเนาะโอเคไม่มีอะไรมีแต่เห็ด เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยน่าจะแผงไฟแต่ว่าดูตรงนี้ก่อน คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยมีแผนที่ด้วย รูปภาพ อ๋อเขาบอกตำแหน่งรูปภาพเมื่อกี้เหมือนตู้เซฟที่เราเจอเมื่อกี้ใช่ไหมเหมือนเราจะแบบ จังหวะแบบว่าเราเจอก่อน ไปทางนี้กันดีกว่า โอ้โหอ๋อพอจะเรียบเรียงได้แล้วคือเหมือนสามีเขาเป็นเหมือนแบบ ช่างทำตุ๊กตาดีไซเนอร์ตุ๊กตาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแล้วก็ ตรงนี้คือ เหมือนจะเอาภรรยาของเขามาทำเป็นตุ๊กตานะคะ เอางี้หรือเฮ้ยใครหัวเราะวะยา ตุ๊กตาธรรมดาหรือตุ๊กตาศพน่าจะเป็นศพหรือเปล่าศพตุ๊กตา นั่นไง แล้วก็ให้ ไปหาฟิวทั้งๆที่เมื่อกี้ก็เจอฟิวแล้วไม่ให้เก็บมาก่อนต้องไปหาฟิวกันแล้วเมื่อกี้ก็อุตส่าห์เจอฟิวแล้วไม่ให้หยิบมาอีกใจจะหายใจจะวอดวายหมดแล้วกลัวเอ๊ะจากตรงนี้เราต้องไปทางไหนนะขวาปะ ใช่ไหมหรือว่าซ้ายขวาโอเคขวาแล้วก็อ๋อสุดนู้นสุดนู้น กัดฟันก่อนกลัวจังเลยกลัว jump scare อ๋อได้ละจ้าเจอละเจอละได้ฟิวแล้วเปลี่ยนฟิวแล้วเปิดไฟมาร์กมองให้ด้วยนะคะขอร้องขอร้อง เปลี่ยนแล้ว ปิดด้วยปิดด้วยปิดตู้ เปลี่ยนฟิวแล้วเปิดไฟเอ้ายังไม่เปิดเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวนะนี่ อุ้ยเฮ้ยตุ๊ก ค้นหารหัสมันจะอยู่ตรงไหนอุ้ยศพ ตุ๊กตาอุ้ย มันทำอะไรอ่ะคุณมาร์คมองตุ๊กตาให้หน่อยนะ ช่วยกันมอง อย่า อ่ะมา มองให้ก่อนมองให้ก่อนจะเปิดประตูหรือไม่คุณมาร์คเปิดประตูหน่อย มองละมองละปิดประตูปิดประตูกุญแจจะอยู่ตรงไหนวะ ตามหาก่อนกุญแจจะอยู่ตรงไหนได้ตรงนี้ไม่มีตู้เตอร์ก็ไม่มี
Many, many minutes later.
ไม่มีอะไรเลย ห้องนี้อุ้ยหุ่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้หลังตรงนี้มีอะไรอะ อะไรอะ ใช่ปะ ใช่ปะ เหมือนมีอะไรบางอย่างน่าจะกุญแจนะดับไฟยังไงอะขอดูหน่อยมาดูเร็วมาดูเร็วตรงเนี้ยใช่ปะน่าจะใช่ใช่ไหมเออเหมือนกุญแจเลยมันเหมือนอะไรสักอย่างว่าแต่เราจะเอายังไงเอาของยังไงอะ เก็บไม่ได้อะยืมมือตุ๊กตาได้ปะเออว่ะ ได้ปะจับตุ๊กตาโยนได้ปะหยิบให้หน่อยดีหยิบให้หน่อยได้เออ อะไรอะ เฮ้ย เก็บได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วไปเร็วปะห้องอยู่ไหนห้องอยู่ไหน ได้แล้วได้แล้วห้องอยู่ไหนห้องอยู่ไหน ขวานี่ปะ เฮ้ยอย่า เฮ้ยนี่มันห้องโถงไม่ใช่หรออีเจ๊อยู่นี่ แต่ห้องอยู่ตรงนู้นใช่ไหม มองก่อนมองก่อนมองนะมองว้าย โอ้โห เหมือนเจ๊จะโกรธผัวนางหรือเปล่า หนูขอโทษนะคือว้าย โกรธเรามากกว่าจริงเหรอแต่เราเออใช่แหละก็น่าจะโกรธแหละเรามาขโมยของนี่หว่า อุ้ยแป๊บนึงก็นึงเจ๊เอาหยิบกุญแจก่อน เอา เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่แหละนะ เรามาเลือกทางโจรมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงน้องๆหนูๆเพื่อนๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ <laughs> เราควรจะทำงานสุจริตดีกว่านะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ถึงเราไม่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ก็ไม่ควรนะคะชั้นใต้ดินอะไรวะคุณมาร์คช่วยดูหน่อยไอ้ขวามือนั่นคือบันไดลงมาเข้าห้องทำตุ๊กตา แล้วก็ฝั่งซ้ายข้างล่างน่าจะเป็นฟิลฝั่งขวาที่อยู่ตรงโต๊ะป้ามันจะมีทางใช่ใช่โอเคโอเคโอเคเหมือนเราจะต้องไปทางนู้น ไปทางไหนวะซ้ายมือป้าหรือว่าฝั่งขวาลืมทางอีกแล้วทางนี้ป้าทางนี้ป้ามันบอกทางนี้นี่ เอาไหนอะ เฮ้ยนี่ไงปุ่มปะ เปิดเปิดเปิดแล้วเปิดเร็ว เปิดเร็ว อุ้ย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 ออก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 นี่เราออกแล้วหรือยังทำไมมันดูง่ายดายเกินไปอะ ใช่ไหมเฮ้ยเหมือนจะว้าย ชิปแล้วทางไหนวะเนี่ย คุณมาร์คทางไหนวะ เขาวงกตไปทางสว่างไว้ก่อนทางสว่างไว้ก่อน โอ้ยตายแล้วอู้ทางไหนวะซ้ายนี่เหรอ ขวา ทางตันปะวะ ไม่ตันไม่ตันได้อยู่ได้อยู่ ทางนี้ปะ เฮ้ยทำไมมันวนๆน่ะ เวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้ว เฮ้ยทำไมมันดูไปมืดๆ ชี้แล้วชี้แล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยวนกลับมาทางเดิม เฮ้ยอยู่ด้านหลังศพอยู่ด้านหลัง เฮ้ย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  ออกซ้ายป่ะออกซ้ายป่ะ ซ้ายไปทางไหนวะ ทางไหนวะ อุ้ยตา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 ย ซ้ายนี่ปะ หลายซ้ายแล้วเนี่ยซ้ายหรือขวาวะไม่รู้ ชิปแล้วชิปแล้ว เฮ้ยตันตัน เฮ้ยต่อได้เหรอ ไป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  ขวานี่บ้างขวาบ้างเปลี่ยนทางว้าย มันตามมาติดๆแล้วอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลังอะ เสียงอยู่ข้างหูเลย โอ้ตัน ไม่เวลาทันอยู่จุกได้อยู่จุกได้อยู่คุณมาร์คเราแยกทางกันเถอะถ้าใครเจอทางออกน่าจะวาร์ปกันทั้งคู่ <laughs> สะอึกสะอื้นอยู่ข้างหูกันอย่างนี้เลยเหรอมันตามมาติดถ้าเกิดเราหยุดเราก็ตายเฮ้ย นั่นทางออกหรือทางเข้าวะนี่มันทางเข้าไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ เฮ้ยมันทางเข้านี่ว่ะโอ้ชีวิตฉันดิฉันจบแล้วดิฉันโดนเขาคานเข้ามาหาแบบนี้แล้วก็ bye bye
Much, much, much later.
เฮ้ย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  โหเลยสุดรอบที่1,800,000ไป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  โอ้โห กว่าจะออกมาได้ ยินดีด้วยคุณพบวิธีที่ออกและรวยแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้คุณไม่เคยบุกเข้าไปในบ้านของคนอื่นอีกครั้งจบเราเลิกเป็นโจรแล้วนะคะแล้วเรารวยได้เหรอแต่อย่างว่านะคะถ้าเราต้องการเงินไปทำงานค่ะอย่ามาขโมยเงินเลยขอร้อง <laughs> ไม่ดีนะคะอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะไม่ดีไม่ดีไม่ดี เอาละค่ะก็มาถึงจุดสิ้นสุดของซีรีส์นี้แล้วนะคะซึ่งถ้าในอนาคตเขามีเพิ่มเข้ามาเราก็จะมาอัดอีกแน่นอนซีรีส์นี้เราจะไว้ยาวๆจนกว่าคนสร้างแมปจะบอกว่าดิฉันไม่ทำแล้วอะไรอย่างนั้นนะคะ <laughs> อ๋อ แล้วก็ซีรีส์นี้เหมือนกับว่าเขาจะยังมีอีกแบบหนึ่งเป็นเหมือน challenge 30 คน อันนั้นจะเป็นกรณีพิเศษเราจะมาอัดแน่นอน แต่ขอพักเสียงก่อนนะคะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MIYUKI ด้วยนะคะ แล้วเรามาต่อกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะไปลุยกับเกมอะไร หรือ map อะไรใน Roblox กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ